เวลามีพระเหรอเด้อ
ครับ
ต้องให้เกียรติพระเด้อ
จังไหนครับ
โอ้กินเหล้ากินเบียร์กับบ่ว่ากันดอกนี่งานนี่มีบ่เนี่ยปะโถ
ลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อน
มีเหล้ามีเบียร์ติเนี่ย
เออ
ปะโถมีแต่โคกบ่บาดท้องบาดใส่ตายแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
โอ้บ่มีน้ำหวานให้อ้ายคนเนาะโอ้อนุโมทนาคันบ่มีก็ได้แต่คันมีก็อย่ากินให้เมาก็พอดีพอมวน
ครับ เดี๋ยวพัก อ๋อพ่อ นั่นไหนเนาะ
เอาเวลางานตรงกันข้ามงานนี้
จังไหน
งานศพนี่หมู่ของเจ้าภาพที่ดีที่สุดคือผู้ใดของบ่
ใคร
ขี้เหล้านี่แหละ
ไปยัง
เพิ่นบ่ไปใส่มาใส่เนี่ยคนอื่นนี่สวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ
อ๋อฟังพระสวดเสร็จก็กลับเลย
ผู้นั้นผู้นี้ก็ลากลับ
ขี่หม้อว่ากลับ
ขี้เหล้าบ่กลับเด้
เพราะว่าใจดี
ไปบ่ได้
<laughs> โอ้อันนี้เมาเกิน
ยาง3 9ถอย8 9 จังหน่อยยางมาหาเจ้าภาพอย่าไปคิดหลาย
<laughs> เออ
คนเน่าไม่เกิดไม่ตาย
ผมมีธรรมะพร้อม
อย่าไปโศกไปเศร้าเสียใจ
เออ
อยู่ต่อสู่ต่อ
เออ
สู้
พูดแล้ว
ท้อแท้ป่ะนี่เวลาสูญเสีย
เออ
ไปห้องครัวเลย
ไปยัง
ให้แม่ครัวตั้งกระทะฮ้อนๆเกิดท่อปุ๊บหยดน้ำลงไป2
ถ้าเกิดท้อนี่นะ
หยดเลย
ไปยัง
มันจะเสียงดังซู้ ซู้ มีจะขวดวะ
โอ้ขันเป็นชลบุรีว่าต้องไปของขั้วดอกไงฮะ
หมูที่ดีที่สุดกับขี้เราเนี่ยเรา
อ๋อบ่เป็นใส
แขวนพระอะไรเนี่ยแขวนพระอะไร กี่องค์กี่องค์ สององค์ถือว่าพอใช้ได้
สององค์ถือว่า สองสามองค์ได้อยู่
แขวนพระอย่าไปแขวนหลายองค์เกินไป
ทำไมครับ
แล้วเวลาเช่าพระนะว่าที่หม่อมเบนนะต้องเช่าองค์ถูกๆ
แนะนำโยม ทั่วไปด้วย
199 299 399ไม่เกิน499ท่านจะคุ้มครองเรา
อ๋อ ยังไงครับ
ถ้าเช่าแพงเราต้องคุ้มครองพระ
อธิบายเพิ่มเติมครับ
ไปเช่ามาองค์ละ800,000 เลี่ยม้ทองอีก8
โอ
บาท
ฟ้ารวยแท้
เดินไปสร้อย8 คนจ้องมา8
เออ
คน
ครับ
กระซิบหลวงพ่อเลยหลวงพ่อไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะปกป้องหลวงพ่อเอง
เดี๋ยว
จะไม่มีใครพรากหลวงพ่อไปจากคอผมได้
ปกติพระต้องคุ้มครองโยมไหม